สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ ในเกม ฮัลโหลครับ โคตรนัก เป็นเกมที่ว่า เอาชีวิตรอดในโรงพยาบาล มันมีผีด้วยนะครับในเนี้ย อยู่รอดให้ได้สิบนาทีเหรอ ต้องเกาะกลุ่มกันไปหรือเปล่า โคตรน่ากลัว ดูที่ใครโดนผีกัดก่อน ตามเพื่อนไปนี่แหละ น่าจะปลอดภัย ถ้าผีมา เพื่อนก็คงโดน เฮ้ย อะไรอ่ะ หุ่น ไปกันหมดเลย ตาย ไปไม่รอเลย น่ากลัวจิ๊บเป๋ง ในโรงพยาบาลร้าง เข้าไปดีเปล่าคนเดียว เสียงโคตรหลอนเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ใครโดนผีกัดไม่รู้ ตรวจเลยตกใจ คิดกัน แม่ ตู้นี้เปิดได้ปะ ตกใจกล่องเนี่ยโอ้โห ไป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 ด้วยกัน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดินชนประตูทำไมเล่า ไฟฉายไม่ค่อยสว่างเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เราจะเจอผีหรือเปล่าครับ หูยใจผมเต้นแบบ เฮ้ย ตายโดนผีกัด โอ้ย จบแล้ว นี่เราตายแล้ว โอ้ จบเลย โคตรน่ากลัว โห แล้วเราฟื้นไม่ได้ด้วย หืม อ้าว เพื่อนเป็นไร โดนแล้ว อีกหนึ่งศพ <laughs> อุ้ย น่ากลัวจริง โห แล้วเราตายแล้วทำไงเนี่ย <coughs> โอ้โห แผนที่โคตรใหญ่เลย สยองเลย เป็นเกมที่โคตรน่ากลัว นี่ไง ผี อันนี้เราตายแล้ว เราเห็นมัน เราเห็นผีง่าย มันจะไปกัดใคร ตาม ตามผีไปดิ ว่าผีจะไปกัดใคร นั่นน่ะ โห ขนลุกเลยผมอ่ะ อันนี้ อันนี้ผมตายแล้วนะครับ ผมเลยมองเห็นผีชัดเจน ผีก็เดินช้าเหมือนกันนะ ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามไปดูมันจะใครจะโดนเป็นรายต่อไป ผมไม่น่ารีบตายเลย อ้าว มันหายไปไหนอะ <laughs> ตายกันหมด <laughs> โอ้ย โอเคครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ